สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่7ลงพื้นที่ปฏิบัติงานภาคสนามการสำรวจปริมาณผลผลิตสับปะรดปัตตเวียปี2567โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวขอบคัดติ้งนางอังคณาพุทธศรีผู้ในการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่7ชัยนาทมอบหมายให้ส่วนสารสนเทศการเกษตร ลงพื้นที่สำรวจผลผล,ผลิตต่อไล่สับป,ปะรดปัตตเวียปี2567โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกรคํำนิยามสป,ปะรดปัตตเวียสป,ปะรดปัตตเวียหมายถึงสับป,ปะรดพัน์ธุปัตตเวียที่มีการเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่1มกราคมถึงวันที่31ธันวาคมของปีเดียวกัน โดยรวมสับป,ปะรดปัตตเวียที่มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆที่เพาะปลูกเช่นสับป,ปะรดสีราชาสับป,ปะรดบ้านคาสับป,ปะรดห้วยมุ่นขั้นตอนการสำรวจผลผล,ผลิตต่อไร่สับป,ปะรดปัตตเวียปี2567 1. ครัวเรือนที่สุ่มได้จากตารางสุ่มในหมู่บ้านตัวอย่าง3ครัวเรือนครัวเรือนละ1จุด 2. สัมภาษณ์เกษตรกรที่ตกเป็นตัวอย่างจำนวนแปลงสับปะรดปัตตวียที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตพร้อมทั้งวาดแผนที่ตั้งของแปลงต่างๆหากไม่มีแปลงใดที่จะเก็บผลผลิตในช่วงเวลาที่เข้าไปปฏิบัติงานได้ให้สอบถามเกษตรกรว่าแต่ละแปลงนั้นจะเก็บผลผลิตได้เมื่อใดเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปพบกับเกษตรกรอีกครั้งและสุ่มแปลงตัวอย่าง จากตารารงสุ่อนที่จะเข้าไปในแปลงตัวอย่างเพื่อทำการตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไล่นั้นต้องสอบถามเกษตรกร,ร,กรตัวอย่างถึงข้อมูลรายละเอียดทั่วไปเฉพาะแปลงตัวอย่างเกี่ยวกับการป,ปลูกสับปะรดปัตเวียดังนี้เนื้อที่แปลงตัวอย่างอายุของสับปะรดปัตตเวียพันธ์ุที่ปลูก จำนวนต้นปลูกต่อไร่หน่อหรือจุกเดือนปีที่เพาะปลูกและเก็บเกี่ยวสถานการณ์การผลิตสาเหตุสถานการณ์การผลิตดีหรือไม่ดีเมื่อเทียบกับปีปกติการได้รับน้ำการใช้ปุ๋ยการใช้ยาวัชพืชสัตว์ตูพืชการใช้สารเคมีเร่งการออกดอกผลผลิตต่อไร่ในปีปกติรวมทั้งผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับในปีนี้และปีที่แล้ว 3. จุดสำรวจตัวอย่างใช้เทคนิคเดิน39โดยใช้วิธีเดินจากมุมล่างซ้ายมือหรือมุมบนขวามือเดินขวางแถวปลูกไปตามแปลงตัวอย่าง39จากนั้นให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายเข้าไปในแปลงอีก39ก็จะได้จุดสำรวจตัวอย่างและกำหนดพื้นที่สำรวจตัวอย่างกว้าง1ร่องปลูกยาว3เมตรจากนั้น วัดความกว้างแถวส <3 <3 ับปะรด3าล่องปลูกหรือ3ช่องเมื่อทำการวัดเสร็จแล้วให้ํำเนินการเก็บเกี่ยวและชั่งน้ำหนักผลผลิตสับปะรดในพื้นที่สำรวจตัวอย่างการสำรวจข้อมูลผลผลิตต่อไล่โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้กระบวนการจัดเก็บและนำเสนอข้อมูลมีความเชื่อถือ และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ข้อมูลทั่วไปเนื่องจากเป็นการดำเนินงานเชิงวิทยาศาสตร์ที่อาศัยหลักเทคนิคของการนับวัดช่างผลผลิตในพื้นที่เพาะปลูกจริงโดยการจำลองสภาพเกษตรกรรมโดยกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกันเพื่อการอนุมานไปสู่ข้อมูลที่เป็นภาพรวมของประชากรอย่างถูกต้อง